นะครับไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับนะเรายังอยู่ในช่วงของเวลาที่อากาศเนี่ยดีมากโอ้เมื่อเช้าตื่นมานี่แบบ
อืม
อยากจะนอนต่อเหลือเกินนะฮะแล้วอยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปล่องเรือดูนกชมทุ่งบัวแดงกับกิจกรรมนี้ครับดูนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรพักผ่อนบึงบรเพชรชิมปลารสเด็ดปากน้ำโพ
อากาศเย็นนะ
นี่ <laughs> ไปที่นี่นะฮะเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรอุทยานนกน้ำจังหวัดนครสวรรค์ครับโดยเรือเนี่ยเขาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงนะ ใครที่ไปเนี่ยสามารถที่จะไปขึ้นเรือได้สองที่ด้วยกันนะครับที่ไหนบ้างก็คือที่
อืม
บ้านรางบัวนะฮะ ค่าบริการท่านละหนึ่งร้อยบาท นะครับ คือขึ้นเรือฝั่งบ้านรางบัวเนี่ยจะมีค่าบริการด้วยหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของกิจกรรมในครั้งนี้กันครับ
สวัสดีค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์นะคะ ก็พามาที่บึงบอระเพ็ด บึงบอระเพ็ดค่ะ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ซึ่ง เชิญชวนให้มาเที่ยวบัวที่บึงบอระเพ็ด เพราะว่าในช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะคะ เราจะมีบัวแดงค่ะ มากกว่าพันไร่ในปีนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ เราจัดเทศกาลนะคะ ดูนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ชิมปลารสเด็ดนะคะ พักผ่อนที่บึงบอระเพ็ดนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถมาลงเรือได้นะคะ เรือบริการนักท่องเที่ยวค่ะ เป็นแพขนาดใหญ่นะคะ เขาคิดค่าบริการค่ะ ชั่วโมงละ หกร้อย บาทนะคะ มาเที่ยวนครสวรรค์ค่ะ มาไหว้เจ้าที่ศาลเจ้าหน้าผา ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิมนะคะ หรือว่าจะมาอ่าเป็นสายพระทางพุทธนะคะ เรามีพระเกจิชื่อดังแห่งยุคเลย ก็คือหลวงพ่อพัดที่วัดห้วยด้วนนะคะ หรือว่าจะเป็นพระเกจิที่ละสังขารไปแล้ว ก็คือหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร หรือว่าหลวงพ่อเดิมที่วัดหนองโพค่ะ ส่วนเรื่องของกินนะคะ ในเรื่องของของกินจังหวัดนครสวรรค์ เราการันตีค่ะ ว่าที่นครสวรรค์มีของกินอร่อย เราเคยทำโครงการนะคะ อร่อยเหาะขึ้นสวรรค์ อาหารขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็คือลูกชิ้นปลากายค่ะ นครสวรรค์นะคะ ภายใต้โครงการ สองสามเก้า สวรรค์ใกล้กรุงค่ะ เนื่องจากว่าการขับรถเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงมานครสวรรค์ไม่ไกลเลยค่ะ ก็ขอให้เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะคะ มากิน มาพัก มาเที่ยวนะคะ ที่นครสวรรค์ค่ะ เชิญชวนค่ะ มาเที่ยวนครสวรรค์กันค่ะ ค่ะ
โอ้ดีจังนะไปครั้งหนึ่งนี้ก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลยนะอยากชมผมไม่เคยไปเลยทุ่งบัวแดงเนี่ย
ครับ ใช่ เออ
เออเคยเห็นแต่แบบเออคนเข้าไปเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปกันมาน่าจะสวยดี
เออ อากาศดีๆแบบนี้น่าไปนะฮะ
นะครับ ครับ